นี้ไม่ได้ระบุไว้ก็น่าจะเป็นลายไซเคิลนะครับ โอ้ โอ้โหสุดละ
ไปแล้วออกแล้วไปแล้วกาวานกูไปแล้ว กาวาน เอาแล้ว คงจะเป็นลายไซเคิลนะครับ กาวานพันโทมีชำนาญครับ
ผู้ที่มีคะแนนนำเป็นพันโทมีชำนาญมีร้อยสิบห้าตามด้วยบอสซ่านาทีทัศน์ผลิชัยมีหนึ่งร้อยคะแนนอันดับที่สามสุภวุฒิโชกุลไม่ได้ขี่ไม่ได้ขี่นะครับเพราะบาดเจ็บนั่งอยู่นี่เองสักครู่นะครับโอ้น่าเสียดายครับที่บาดเจ็บไปไม่ได้ลงไปขี่ด้วยก็ต้องไปรุ้นกันว่าพันโทมีชำนาญจะนำเยอะเหมือนกันกวานจะไม่เนี่ยสิบห้าคะแนน
โอ้โหนำเยอะเลย
นำสิบห้าเออ ถึงว่า
โอ้โห มันขี่กันขนาดนี้ห้าสิบซีซีครับท่านผู้ชมราคาแสนกว่าบาทแล้วนะตอนนี้ เป็นแสนแล้วนะครับถ้ามือใหม่ๆเลยครับแสนกว่าบาท
สองแสนสี่รถปียี่ห้า
ปรับใหม่แล้วเหรอ
เออเฮอ ราคาไม่ต้องพูดกันละจี๊ดจ๊าดกันเลยละมั่นเอ๋ย ไปกันแล้วครับเจ้าพันโทมีชำนาญนำห่างออกมาตามมาด้วยโทโมสหกิจทำได้ดีที่สามบอสซ่านาทีทัศน์ผลิชัยสนธยาบริไฟสนธยาป่าช้าเดี๋ยวจะลืม
โอ้ ยมาถึงเลยเอ้าที่สามกับที่สองเอาแล้ว
เอากันแล้วเอากันแล้วโทโมสากิจทองโชติทำได้ดีด้วยที่สี่เอ้ยไอ้หมังสีกูไปไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ยหมังสีกูเนี่ย
ไอ้หมังสี เออมีสิบเก้าด้วยไอ้หมังสีก็ยังไม่มานี่ไอ้หมังสีอยู่นี่ไอ้หมังสีไม่อยู่นี่หมังสีตามตูดใครเนี่ยโอ้ย
ไปล้มแล้วมั้งเนี่ยแก๊ปหายไปเนี่ย
ใช่
แม่มันแม่มังสีมานี่หน่อย ไม่ได้เราเคลียร์ลูกอยู่
มันจะมาเรียกฉันฉันใจคอไม่ดี
มัน โอ้โหไปล้มมาติดแก๊ปหลุดเลย หมดกันเลยแม่เอาไล่ขึ้นมาไม่เป็นไรการแข่งขันแบบนี้ไอ้เกิดจะได้สนุกสนานเอาวิ่งกันอีกแล้วไอ้ล้มอีกละ เฮ้ยอย่าบอกให้พันโท เออลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
โอ้โห สุดจริงๆอ้าวอีคันนี้อีเฉินเจิ้นนี่วิ่งอยู่บ๊วยเลยเออเอากันละเอากันละ
เอา เอา โอ้ยไม่มีปัญหาแล้วพันโทคะแนนนำเยอะที่อยู่ที่สองก็ไม่มีปัญหา เออไม่มีปัญหาเอาตำแหน่งเปลี่ยนแล้วเนี่ย พันโท
เปลี่ยนแล้วตอนนี้บอสซ่านะที่ทัศน์พลีชัยขึ้นไปแล้วแรงจริงๆสามรอบด้วยไปเกิดอะไรขึ้นกับพันโทที่สามโทโมครับห้าอันดับที่สี่ซุปเปอร์กันไหมเนี่ยแหมทรงมันอย่างกับซุปเปอร์กันไว้มันใช่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยกันแล้วไม่กันซุปเปอร์กันนั้นซุปเปอร์ซุปเปอร์กันกันมั้ง
ไหม
ใช่ไม่ใช่หกเก้าไหม ชัย
โอ้พันโทตอนนี้อยู่ที่สองครับสามสามแต่ไอ้ทางด้านเราวิ่งเร็วจริงๆ
ไอ้หำสีดูก็ยังไม่แต่งตัวกันเลยตูดเท่ากับวงรถวิ่งไม่ออกแล้วหำสีโถอ่ะรถวิ่งไม่ออกแล้ว
โอ้ไปเลี้ยงอะไรไม่รู้อ้วนจำม่ำกันดีเหลือเกินแล้วเด็กกำลังกินกำลังนอนกันด้วย
โอ้ยรวมไปถึงอาชีพจากย่านโสธรกันด้วย
ครับ เอาละโอ้ป้ายหล่นระเนระนาดกันหมดป้ายก็หลุดปีกก็หลุดเอาปีกหลุดกันไปเลยเอาให้มันหลุดไปเลยพังเป็นพังพ่อมีตังแม่มีตังปู่ย่าตายายช่วยกันสนับสนุนมากมายนะครับมาหลานโอ้หลานฉันหลานฉันพังเป็นพังไอ้พวกไขส่วน ปีไป รอบสนามครับ รอบสนาม
รถหมดหลุดหมดหลุด มาแล้วกระแสมีเก่าๆกระแสสองเปลี่ยนอ้าวแล้วพันโทแซงผ่านมอสซ่ากลับมาและหนึ่งเก้าหกพันโทมีชำนาญเข้าเส้นชัย พร้อมโดยแชม่
นี หนึ่ง
เปี้ยนประจำปี
หนึ่งห้าหก
โอ้โหมอสซ่าตกเรียงดังฉากเลย
นิดเดียวจริงๆอันดับที่สองไป
นิดเดียวจริงๆนี่ฮะ ที่สองเข้าไปแล้วครับอันดับที่สามมาแล้วหกสิบเก้าซึปเปอร์กันครับคลาสเจ็ดขวบเข้าทำได้ดีกับอันดับที่สามครับที่สี่โทโม